ส่วนใหญ่เขาจะวัดพวกทัศนคติมากกว่าว่าทัศนคติเราเป็นยังไงเรา แอนตี้กพไหมหรือว่ายังไงบุคลิกภาพความมั่นใจ
สวัสดีครับ พี่พันธ์นะครับจากคอร์ส Writing Scholarship และ Mock Interview Scholarship นะครับของ ondemand นะครับพี่พันธ์จบการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะฮะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็วันนี้นะฮะพี่พันธ์เนี่ยมีโอกาสที่ดีมากๆเลยนะฮะที่จะมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องคนหนึ่งนะครับซึ่งน้องคนนี้เป็นน้องที่ได้รับทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปนะครับ เส้นทางของน้องคนนี้มีความน่าสนใจมากแล้วก็วันนี้พี่พันธ์นะฮะอยากจะมาเล่าเส้นทางเนี้ยกับน้องๆเนาะว่าเส้นทางการเตรียมตัวอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวอยากให้น้องแนะนำตัวหน่อยครับว่าน้องเป็นใครอะไรอย่างงี้ครับ
โอเคก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมอั่งเปาครับจบจากม.6 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับแล้วก็เป็นผู้ได้รับทุน ทุนกระทรวงวิทย์ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับไปศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ต่อที่ต่างประเทศครับ
อั่งเปาครับ เส้นทางหนูเนี่ยมีความน่าสนใจมากเลยเนาะเรียกว่ายังไงเรียกว่ายังไงอะตั้งแต่เริ่มต้นจากการเรียนแล้วก็จนถึงทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์เนาะคราวเนี้ย พี่พันธ์น่ะก็อยากรู้นิดนึงว่าตอนที่หนูเนี่ยอยู่ม.ต้นเนาะซึ่งม.ต้นน่ะก็เรียกว่าเป็นเหมือนแบบจุดเริ่มต้นของความฝันของการเตรียมตัวหลายๆหลายๆสำหรับหลายๆคนแล้วกันเนาะ ตอนที่อยู่ม.ต้นเนี่ยอั่งเปาอะมีความคิดไหมครับว่าเออสักวันหนึ่งเนี่ยผมอะอยากจะได้ทุนกระทรวงวิทย์ไปเรียนต่อต่างประเทศ
คือตอนนั้นน่ะถามว่ามีความฝันไหมมีนะครับแต่ว่า ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ขนาดนี้เพราะว่าสมัยก่อนภาษาอังกฤษเราก็ครึ่งๆกลางๆเนาะยังพูดไม่ค่อยได้มีความมั่นใจไหมก็ไม่มีใช้ก็ยังถูกๆผิดๆอยู่เลย
อืม
แต่ว่า พอแต่เราก็สนใจครับว่าเราอยากจะไปเรียนต่อไอ้วิศวะที่ต่างประเทศจริงๆอยากไปเรียนต่อวิศวะอเมริกาจริงๆ พอขึ้นมปลายมาแล้วเราเห็นว่ามันมีทุนกระทรวงวิทย์อันเนี้ยนะเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากแล้วเราก็เลยเริ่มต้นเส้นทางว่าเราก็เลยเริ่มฝึกหลังจากนั้นเลยครับ
อืมก็เรียกว่าพอเราพอรู้ตัวเนาะว่าเราอยากจะไป เรียนทางด้านวิศวกรรมที่ต่างประเทศก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเริ่มเส้นทางในการเตรียมตัวทุนกระทรวงวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคคราวนี้ถามอั่งเปาเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับเมื่อกี้อั่งเปาบอกว่าเออตอนที่หนูอยู่มต้นเนี่ยหนูอาจจะไม่ได้มั่นใจภาษาอังกฤษมากอะแต่ว่าแน่นอนถ้าหนูจะไปเรียนต่างประเทศเนี่ยภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหนูจะไปที่สหรัฐอเมริกาเนาะคราวเนี้ยอยากให้อั่งเปาแชร์นิดหนึ่งครับว่าแล้วอั่งเปาอะมีวิธีการเตรียมตัวภาษาอังกฤษเบื้องต้นยังไงอะครับเพื่อให้วันเนี้ยเรามีความพร้อมในการไปเรียนต่อและสอบทุนเนาะ
ก็หลังจากที่เรารู้ตัวว่าเออเราอยากไปเรียนต่อต่างประเทศจริงๆอยากไปโดยเฉพาะอเมริกาที่มันต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะๆ เราก็เริ่มเลยครับเริ่มอ่าน vocab อ่าน grammar ฝึกพูดเยอะๆฝึกอ่านเยอะๆแล้วก็สิ่งที่ช่วยได้มากๆผมว่าเป็นการนั่งฟังพอดแคสต์ครับ
ครับ
ตามพวกยูทูบต่างๆก็ฝึกฟังจากตรงนั้นแล้วก็ฝึกพูด
แล้วคราวเนี้ยตอนที่อั่งเปาอะฝึกฟังพอดแคสต์เนาะอั่งเปามีวิธีในการเรียน vocabulary ยังไงฮะ
ก็อย่างในยูทูบมันจะมีเรื่องของการเปิด Subtitle เนาะข้างล่าง เราก็เปิด Subtitle ข้างล่างให้ขึ้นมาแล้วก็คำไหนที่เราไม่รู้หรือไม่แน่ใจเราก็จดไว้จดไว้ แล้วเราก็ไปเปิด Dictionary มาดูว่าเออคำนี้หมายความว่าอะไรคำนี้หมายความว่าอะไรแล้วก็จดลงในสมุดครับ แล้วก็ใส่พวกตัวอย่างประโยคใส่ความหมายไปด้วย
อืม
แบบนั้นก็จะช่วยให้เราเรียนรู้ได้ดีขึ้นครับ
อืม โอเคครับแล้วถ้าพูดถึงทักษะการอ่านตรงเนี้ยอั่งเปาได้มีโอกาสในการอ่านบทความภาษาอังกฤษจากต่างประเทศอย่างงี้ด้วยไหมครับ
บทความการอ่านส่วนใหญ่ ไม่ได้เป็นพวกบทความข่าวขนาดนั้นครับเพราะว่าอันนี้เราเตรียมตัวเพื่อการสอบในโรงเรียนด้วยการสอบเข้ามหาลัยด้วยเนาะ
อืมๆ อืม ครับ
ฉะนั้นพวกการอ่านก็จะมีใน part reading อยู่แล้วแล้วผมก็ใช้บทความพวกนั้นในการนั่งอ่านเลยครับ
อืม อืมโอเค ก็เขาเรียกว่าก็คือเพียงพอเหมือนกันเนาะ
เออเพียงพอเหมือนกันครับ
อืมโอเค คราวนี้ก็คืออั่งเปาก็ฝึกสิ่งต่างๆเนี่ยตั้งแต่อยู่มต้นเนาะมาเรื่อยๆมาจนถึงกระทั่งหนูอยู่มปลายเนาะจนถึงกระทั่งม6อะแหละที่เราจำเป็นต้องเลือกตัวทุนกระทรวงวิทย์เนาะ
ใช่ ใช
โอ่ เคครับคราวเนี้ยพอพูดถึงตัวทุนกระทรวงวิทย์อะแน่นอนว่า เราจำเป็นต้องทำการสอบเนาะหลายด่านเลยเนาะว่าเพื่อที่จะได้ทุนตรงนี้มาเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับพี่พัชเองอะก็อยากจะมาถามน้องอั่งเปาเหมือนกันเนาะว่าเฮ้ย insight อะในการสอบเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอะครับถ้าน้องๆอะมีโอกาสได้ไปดูเว็บไซต์ของกพอะครับเราก็จะพบว่าทางกพเนี่ยเขาก็จะมีการ release ข้อมูลออกมาบ้างเนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้บอกละเอียดแล้วกันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยวันเนี้ยพี่พันธ์นะครับอยู่กับอั่งเปาเนาะนักเรียนทุนตัวจริงนะครับเดี๋ยววันเนี้ยเราจะมาแชร์กันเนาะว่าเฮ้ยข้อสอบแต่ละ part แต่ละด่านตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็อยากให้อั่งเปาแชร์ก่อนนะครับว่าตอนที่หนูเริ่มสอบตัวทุนกระทรวงวิทย์เนี่ยข้อสอบมันมีกี่รอบ
ก็คือการสอบคร่าวๆครับมันจะมีทั้งหมด3รอบครับรอบแรกก็คือเป็นรอบใหญ่ที่คัดเด็กทั่วประเทศเลยแล้วก็รอบที่2ก็จะเป็นข้อเขียนวัดทัศนคติต่างๆแล้วก็วัดพวกความคิด รอบที่3ก็จะเป็นสัมภาษณ์ครับเอาเริ่มจากรอบแรกก่อนแล้วกันเนาะรอบแรกที่เป็นข้อสอบข้อเขียนเนี่ยก็สอบ5วิชาหลักเลยครับคณิตไทยสังคมอังกฤษ วิทย์ก็แบ่งเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะสอบหมดเลยครับ ก็ โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเขียนอธิบายเขียนอธิบายเขียนแสดงวิธีทำเป็นหลักนะครับ
อืม
ถามว่าเขียนเยอะไหมเขียนเยอะมากครับ <chuckles> นึกสภาพว่าเขาให้กระดาษคำถามมาชุดหนึ่งแล้วเขาให้สมุดมาอีกประมาณ5เล่มให้เรามาเขียนตอบอย่างนั้นเลยครับ
อืม
ก็ค่อนข้างเขียนเยอะ
อืม
คณิตศาสตร์ก็จะเป็นพวกแสดงวิธีทำเสียเป็นส่วนใหญ่ วิทยาศาสตร์ก็คล้ายๆกัน ก็แล้วแต่เนื้อหาครับแสดงวิธีทำด้วยแล้วก็พวก การเขียนอธิบายเนื้อหาด้วยก็มี ภาษาไทยสังคมส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการวัดความคิดเห็นวัดทัศนคติแล้วก็การเขียนบทความต่างๆภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาเดียวเลยครับที่ เป็นข้อสอบกา แต่ว่าอย่าเพิ่งได้ใจไป <chuckles> เป็นข้อสอบกาก็จริงแต่ว่า ถ้าอันนี้พูดถึงน้องๆม.6 แล้วกันเนาะ ใครที่กำลังจะสอบ Alevel น่าจะเคยลองข้อสอบ Alevel ภาษาอังกฤษกันมาละ ข้อสอบของกพคล้ายๆ Alevel ครับแต่เถื่อนกว่าเยอะ <chuckles> บทความยาวกว่าแล้วก็จำนวนข้อเยอะกว่ามาก
อืม อืม
ก็แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นวิชาที่สำคัญมากว่าถ้าเตรียมตัวไม่ดีโอกาสตกรอบเยอะมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษเราทำคะแนนออกมาได้ไม่ดี ถ้าคะแนนของเราไม่ถึง mean ไม่ถึงค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศเนี่ยก็คือเราจะตกรอบทันทีเลยครับ
โอ้
ไม่มีสิทธิ์ไปต่อรอบต่อไปด้วยซ้ำ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของรอบแรกครับ ก็ต้องเตรียมตัวมาดีๆส่วนใหญ่ก็คือทำข้อสอบทบทวนบทเรียนอะไรให้เรียบร้อยเก็บเนื้อหาให้ครบนะครับก่อนไปสอบ ก็ประมาณนี้ครับรอบแรกส่วนรอบที่2หลังจากที่เขาประกาศรายชื่อปั๊บของเปารอบที่2เป็นข้อเขียนอีกเหมือนกันแต่ว่ามีของเปามี2ชุด อันแรกเป็นกรอกประวัติการศึกษาครับ ประวัติการศึกษาก็จะเป็นพวกจบจากโรงเรียนอะไร ประถมม.ต้นม.ปลายจบอะไรเกรดอะไรมีความสนใจด้านไหน มีงานอดิเรกไหมงานอดิเรกอะไรเคยทำโครงงานด้านวิทยาศาสตร์มาหรือเปล่าเคยทำจิตอาสาไหมนั่นนี่นู่น ก็เป็นพวกข้อมูลทั่วไปครับ แล้วก็ ส่วนอีกฉบับหนึ่ง ของข้อสอบจะเป็นของเราได้เป็นการเขียนบทความเรื่องของ SDG 17 ครับ ก็คือการแผนพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนเนาะทั้งหมด17ด้านเขาให้เลือกมา1ด้านว่าถ้าเป็นเราเราต้องการจะพัฒนาประเทศในด้านไหนและพัฒนายังไงแล้วก็ให้เขียนออกมาเป็นเรียงความครับ อันนี้คือรอบ2เนาะ รอบที่3ก็จะเป็นรอบสัมภาษณ์ รอบสัมภาษณ์ก็คือไปสัมภาษณ์ที่ตัวกพ.ครับ ก็ไปนั่งคุยกับเขาเลย เข้าไปในห้องสัมภาษณ์ก็ คนถูกสัมภาษณ์1คนคณะกรรมการ6คนรุมถาม ก็ส่วนใหญ่เขาจะวัดพวกทัศนคติมากกว่าว่าทัศนคติเราเป็นยังไงเรา แอนตี้กพไหมหรือว่ายังไง แล้วก็พวกบุคลิกภาพความมั่นใจเป้าหมายต่างๆว่าตรงกับที่กพต้องการหรือเปล่า มันจะเน้นไปทางนั้นมากกว่าวิชาการจะไม่ได้หนักขนาดนั้นละครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสอบ3รอบเนาะ
อืมก็ถือเป็นการสอบที่โหดถึกเหมือนกันเนาะเพราะว่ากว่าเราจะได้เป็นนักเรียนทุนตัวจริงเนี่ยก็เรียกว่าต้องผ่านด่านหลายๆอย่างเนาะจริงๆแค่รอบข้อเขียนก็เรียกว่าไม่เบาแล้วเนาะเพราะสอบรายวิชาจริงๆเนาะ
ใช
โอเค่ คราวเนี้ยพูดถึงรอบข้อเขียนรอบแรกนะอั่งเปาพูดถึงวิชาภาษาอังกฤษเนาะซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยแหละเป็นวิชาคือวิชาเนี้ยเป็นวิชาที่ format ข้อสอบอะไม่เหมือนวิชาอื่นเนาะเพราะวิชาอื่นอะอย่างที่อั่งเปาบอกเลยมันเป็นข้อเขียนแล้วกัน แสดงวิธีทำลงในสมุดคำตอบเนาะส่วนถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย มันเป็นข้อสอบ multiple choice นั่นเองนะฮะคราวนี้อั่งเปาอ่ะบอกว่าแนวข้อสอบอ่ะคล้ายๆ
ใช่
Alevel เนาะแต่ก็มีความเขาเรียกว่ามีความเถื่อนหรือความยากกว่ามากอะไรเงี้ยนะฮะคราวนี้พี่อยากให้อั่งเปาแชร์กับน้องๆนิดนึงเนาะว่าแล้วตอนที่อั่งเปาเตรียมตัวข้อสอบ part เนี้ยอั่งเปาใช้วิธีในการเตรียมตัวรูปแบบใดบ้างครับ
ก็ของอันนี้เน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักแล้วกันเนาะก็ ทำข้อสอบบ่อยๆครับอันนี้สำคัญเลยทำข้อสอบเยอะๆข้อสอบ Alevel ก็ได้TGAT ก็ได้CUTEP หาข้อสอบทำบ่อยๆ แล้วก็พวกอะไรที่เราไม่รู้เช่น Grammar หรือ Vocab อะไรก็พยายามหาให้รู้ถ้าสมมุติเจอในข้อสอบเราไม่รู้ก็จดลงสมุดเสียแบบประมาณนั้นGrammar ก็ต้องหลากหลายต้องใช้ถูกต้องด้วย Reading ก็คือหาอ่านบ่อยๆครับ คือไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผมก็ได้หาอ่านบทความตามข่าว BBC ต่างประเทศก็ได้เหมือนกัน อ่านบทความบ่อยๆเพราะว่าบทความค่อนข้างยาวแล้วก็เป็นจับใจความ ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็ฝึกเรื่องของการอ่านละเอียดมาด้วย แบบนั้น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกควบคุมเวลาให้ดีด้วยครับผม
อืมโอเค แล้วพูดถึงข้อสอบภาษาอังกฤษนะฮะ Time management อย่างที่อั่งเปาบอกเลยสำคัญมากเนาะอั่งเปาสามารถแชร์ให้รุ่นน้องได้ไหมครับว่า ตอนที่อั่งเปาอะเห็นข้อสอบเนาะอั่งเปามีวิธีในการแบ่งบริหารเวลาในการข้อสอบอย่างไรบ้าง
อืม ของผมก็ถ้าแนะนำนะครับก็คือทำ part ที่ตัวเองคิดว่าถนัดและทำได้เร็วที่สุดก่อนเลยครับ part พวกนี้เก็บให้หมดก่อนเช่นบางคนถนัด Grammar Vocab Error Reading อะไรก็เอาก่อนเลยครับทำให้เสร็จและทำให้เร็วที่สุดครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆทำใน part ที่เราถนัดน้อยลงมาเรื่อยๆในส่วนตัวผมเป็นคนที่เก็บ part ที่ตัวเองไม่ถนัดไว้ที่หลังสุดแต่ว่าอันนี้ใช้นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้แนะนำ ก็คือเก็บ part ที่ตัวเองไม่มั่นใจเอาไว้ที่หลังสุด เช่นของผมเป็น reading เนาะเพราะว่าผมอ่านไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
เราก็เก็บ reading เอาไว้อันสุดท้ายแล้วก็มานั่งอ่านละเอียดละเอียด แบบนั้น ก็ ถ้าจะบอกระวังก็เรื่องระวังฝนผิดข้อด้วย <chuckles> อย่าฝนลั่นข้อนะครับข้อไหนที่ทำไม่ได้ข้ามไปก่อนได้แต่ว่าอย่าลืมว่าข้ามไปแล้วอย่าไปฝนลั่นข้อนะครับปัญหามากแบบนั้น
อืม อืม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวข้อสอบภาษาอังกฤษ
อืม ก็เรียกว่าถ้าเตรียมตัวมาดีก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะกับ part นี้แต่ว่าสำคัญคือต้องเตรียมตัวแหละถึงจะทำ
ก็ ใช่
part นี้ได้แล้วก็อย่างที่อั่งเปาบอกแหละมันเป็น part ที่ทางกพใช้ในการคัดเด็กเนาะ กรองรอบแรกถ้าหากคะแนนไม่ถึงค่าเฉลี่ยของผู้เข้าสอบทั้งหมดกพก็จะไม่ตรวจข้อสอบวิชาอื่นเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคคราวนี้หลังจากที่อั่งเปาอะฮะผ่านข้อเขียนรอบแรกเนาะหนูก็ต้องไปสอบข้อเขียนรอบที่2ที่หนูบอกว่าต้องเขียนประวัติการศึกษาแล้วก็มี essay ตรงนั้นนะคะอยากทราบว่าตรงนั้นนะคะ อั่งเปามีวิธีในการเตรียมตัวยังไงอะก่อนที่จะทำข้อเขียนรอบ2
ของผมก็ด้วยความที่ผมเป้าหมายค่อนข้างชัดอยู่แล้วเนาะว่าอย่างทุนวิทยาไอ้ทุนกระทรวงวิทย์ที่ผมได้เนี่ยก็คือไปเรียนตรีโทเอกต่างประเทศแล้วก็จบกลับมาเป็นอาจารย์เลย ฉะนั้นแล้วเป้าหมายมันดันตรงกับตัวผมพอดีที่ผมเองก็อยากเป็นอาจารย์เหมือนกัน ฉะนั้น part เนี้ยสำหรับผมจะไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นเรื่องของประวัติการศึกษาอันเนี้ยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ว่ากรอบประวัติการศึกษาของเราข้อมูลทั่วไป แล้วก็พวกงานอดิเรกมีอะไรก็ใส่ไปได้เลยครับว่าชอบทำอะไรไม่ชอบทำอะไร เคยแข่งกีฬาไหมเล่นกีฬาหรือเปล่าหรือว่าเคยทำโครงงานอะไรไหม ก็ถ้าจะให้แนะนำก็คือ ทำกิจกรรมให้หลากหลายครับ
อืม
ในช่วงชีวิตมปลายทำกิจกรรมให้หลากหลายเข้าไว้เล่นกีฬา ทำโครงงานไปออกงานแข่งขันนั่นนี่ ทำโครงงานอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ หาโครงงานทำสักอันสองอันแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หยิบโครงงานอันนั้นน่ะมาเขียนว่าเราทำโครงงานนี้เป้าหมายเป็นยังไงที่มาเป็นยังไงเราทำอะไรไปบ้าง อันนี้เป็นส่วนของฉบับแรกเนาะส่วนฉบับที่2ที่เป็นการเขียนเรียงความเรื่องของแผนพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน อันเนี้ย ผมใช้คำว่า ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วกันว่า ถ้าเป้าหมายเราชัดเจนว่าเราอยากจะพัฒนาด้านไหนจริงๆ ก็ให้เราเขียนไปได้เลยครับว่าเราอยากจะพัฒนาด้านนี้เพราะอะไรคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก อะไรแบบนั้น ส่วนตัวรอบที่2ไม่ค่อยได้เตรียมตัวอะไรขนาดนั้น
อืม
ไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวหนักเหมือนกับรอบแรกเพราะว่าเป็นการวัดทัศนคติมากกว่า
อืมแล้วก็พี่ว่าไอ้นะพี่ว่าสิ่งที่ช่วยให้อั่งเปาอะผ่านรอบ2ได้ง่ายอย่างที่อั่งเปาบอกคือเรามีเป้าหมายชัดเจนเนาะว่าเราอะจะไปทำอะไรด้วยทุนนี้เนาะ
ใช่
มีเป้าหมายว่าอยากทำอาชีพอะไรซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่กระทรวงวิทย์เขาให้เนาะก็เรียกว่าน่าจะเป็นคีย์สำคัญแหละที่ทำให้ทางกระทรวงวิทย์เนี่ยเขามองว่าอั่งเปาเนี่ยเป็นนักเรียนที่สมควรได้รับทุนเนาะอะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยก็ในมุมพี่พันธุ์เนาะพี่พันธุ์ก็อยากจะแชร์ว่าถ้าน้องๆอะครับอยากจะสอบทุนอะไรก็ตามเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเป้าหมายตรงเนี้ยไม่ได้เป็นแค่ในการให้น้องเตรียมตัวเนาะแต่ว่าในการที่สมมุติในนักเรียนต้องหนูต้อง ทำข้อสอบข้อเขียนรอบ2หนูต้องสัมภาษณ์คณะกรรมการตรงเนี้ยแน่นอนว่ากรรมการเขาถามแน่นอนว่าเป้าหมายคืออะไรและถ้าหากเป้าหมายเราชัดเจนตรงเนี้ยก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยสามารถผ่านฉลุยได้ทุกรอบแล้วกันเนาะ คราวนี้พี่อะอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรอบสัมภาษณ์ละกันซึ่งเป็นรอบเนี้ยเป็นรอบที่จากประสบการณ์พี่ที่พี่สอนตัวข้อสอนทุนมาเนาะเป็น part ที่รุ่นพี่หลายคนนะถามหามากที่สุดแล้วว่ากรรมการจะถามอะไรเพราะว่าข้อมูลไม่ค่อยมีเนาะแล้วก็เป็น part ที่หลายๆคนเขาจะค่อนข้างกลัวกันมากเนาะแล้วก็อั่งเปาก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ผ่านรอบนี้มาแล้วเนาะก็อยากจะให้เล่าให้รุ่นน้องฟังนิดนึงครับว่าตอนที่คณะกรรมการเขาสัมภาษณ์อั่งเปาเนี่ยคำถามเขาจะถามมาในลักษณะไหนแล้วเขาถามเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็นพวกวัดทัศนคติต่างๆคล้ายๆกับรอบ2ครับแต่ว่าจะลงลึกมากกว่า อย่างก็เข้าไปก็แนะนำตัวอะไรเรียบร้อยบอกเป้าหมายให้ชัดเจนก็มีถามพวกข้อดีข้อเสียทั่วไปครับว่าเราทำอะไรเป้าหมายเป็นยังไง อยากไปเรียนที่ไหนก็คือตอบเป็นชื่อประเทศหรือตอบเป็นชื่อมหาลัยเลยก็ได้นะครับอยากไปเรียนที่ไหน มีอุปสรรคอะไรบ้าง ความสามารถภาษาอังกฤษเป็นยังไง แล้วก็ถ้าอุปสรรคนั้นเกิดขึ้นจริงๆเราจะผ่านมันไปได้หรือเปล่า อะไรแบบนั้นแล้วก็จะมีพวกคำถามลงลึกที่เหมือนกระทบต่อจิตใจเราบ้างเป็นบางครั้ง เช่นบางคนก็ถามว่าอะไรนะเห็นเกรดม.ปลายเมื่อเทียบกับม.ต้นปั๊บเกรดตกนะเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อย แบบนี้บางทีก็เป็นเรื่องที่เราไม่ได้อยากเล่าเนาะแต่ว่าเราก็เล่าให้คณะกรรมการฟัง ก็ข้อสำคัญก็คือมีความคิดในด้านบวกเข้าไว้เยอะๆครับผม อย่าไปชักสีหน้าอย่าไปจี๊จ๊ะใส่เขา
อือฮึ
เนาะ <chuckles> ทำตัวสุภาพๆเข้าไว้ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมั่นใจในตัวเองนะครับ ก็สัมภาษณ์รอบนี้ ส่วนตัวที่ไปเจอไม่ค่อยมีอะไร น่ากลัวขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเตรียมตัวมาแล้วด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านตัวคอร์ส
อืม
interview มาแล้วด้วย
อืม
ก็คำถามส่วนใหญ่ที่เจอในห้องสัมภาษณ์ก็ประมาณ 70% 80% ก็คือเจอในคอร์ส interview ไปเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น
อืม อืมโอเค
ก็เลยสามารถตอบได้อย่างดีเลยครับ
โอเคก็อั่งเปาก็คือได้ผ่านการเรียนตัว Mock Interview จาก On Demand มาเนาะอยากให้อั่งเปาเล่าบรรยากาศนิดหนึ่งครับว่าตอนที่อั่งเปาอะได้เริ่มกิจกรรมเนาะกับทางเราตรงเนี้ยมีความรู้สึกยังไงบ้างอะไร
ครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับเพราะว่าเออเราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันจะมีอะไรพวกนี้ในการสอบด้วย ก็เข้าไปก็มีเขียน essay มี group discussion ซึ่งก็คือจำลองออกมาได้เหมือนจริงมากๆว่าเออให้เด็กอย่าง group discussion อย่างเงี้ยก็ให้เด็กนั่งล้อมกันเลยแล้วก็ มี topic ให้อภิปรายเลยทันที แล้วก็มีการ ฝึกบริหารเวลาได้เลยมีการจับเวลาแบบ แป๊บเดียวนะครับให้เตรียมตัวแค่แป๊บเดียวแล้วก็ให้อภิปรายกันเลยแบบนั้นชอบมากๆเลยครับแล้วก็ ในส่วนสำคัญของผมก็คือตัว mock interview เนาะที่เข้าไปอยู่ในห้องสัมภาษณ์ก็คือจำลองบรรยากาศได้ค่อนข้างเหมือนจริงเลยครับความกดดันเรื่องคำถาม ความลื่นไหลของการสัมภาษณ์ก็คือจำลองออกมาได้เหมือนจริงมากๆเลยครับ ชอบตรงส่วนนี้มากๆเลยครับ
แล้วก็พี่มองว่านอกจากตัวการฝึกแนวคำถามเนาะพี่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อั่งเปาได้ไปคือได้เจอเพื่อนๆด้วยเนาะที่เขาเรียกว่าไงเป็นเพื่อนร่วมชะตาเนาะในรอบสอบเหมือนกันแล้วนะที่เรียกว่าพอผ่านจากกิจกรรมนี้ไปแล้วก็มี
ใช่
connection กันเนาะแล้วก็พี่ว่าอั่งเปาก็ได้เจอเพื่อนหลายๆคนเนาะที่ได้รับทุนเหมือนกันแล้วก็น่าจะได้ติดต่อกันหลังจากนี้เหมือนกันเนาะนะครับก็เรียกว่าเป็นคอร์สที่ไม่ได้แค่ฝึกเตรียมสัมภาษณ์เนาะแต่เป็นคอร์สที่ได้
ใช่ ใช่
connection ได้เพื่อนด้วยนะฮะที่จะสร้างความสัมพันธ์หลังจากนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วตอนที่อั่งเปาอะมาเรียนคอร์ส interview เนาะตอนนั้นก็คือพี่ก็เป็นคนสัมภาษณ์อั่งเปาเองเนี่ยแหละเนาะอยากให้อั่งเปาแชร์นิดนึงว่าคอร์ส interview ที่อั่งเปาอะได้เรียนและฝึกไปตรงเนี้ย ช่วยยังไงบ้างกับตอนสัมภาษณ์จริงกับคณะกรรมการครับ
มัน ข้อดีสำคัญเลยจริงๆคือทำให้เรารู้ว่าแนวทางของคำถามที่คณะกรรมการจะถามเราเนี่ยมันจะไปในแนวทางไหนมีคำถามอะไรที่เราต้องระวังบ้างแบบในห้อง mock สัมภาษณ์ก็คือเราก็จะรู้เลยว่ามีคำถามอะไรที่เรายังตอบได้ไม่ดีหรือเรายังตอบไม่ได้ เราก็จะได้ไปเตรียมตัวในส่วนนั้นมาเพิ่ม แล้วก็นั่นแหละครับก็คือมีคำถามค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็หลังจบการสัมภาษณ์ทุกอย่างปั๊บเขาก็จะมี recap ให้ว่าทำเป็นยังไงบ้างตอบตรงนี้ดีตอบตรงนี้ไม่ดีอันนี้ไปแก้มา
อืม
หรืออะไรแบบนั้นก็ชอบตรงนี้มากเลยครับว่าเออทำให้เรารู้แนวจริงๆว่า เออแนวในห้องสัมภาษณ์มันจะเป็นยังไงแล้วก็ทำให้เราสามารถ perform ในห้องสัมภาษณ์ออกมาค่อนข้างดี
อืม
ครับผม
และสัมภาษณ์นี้ก็มีสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับ
สัมภาษณ์ของรอบเปามีครับ
เป็นยังไงบ้างตอนสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ
ของเปามี ก็ <chuckles> รู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากเลยที่ ได้คอร์สเข้าคอร์ส interview ไปแล้ว
อืม
ทำให้ได้ฝึกการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษไปแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้ดีเด่อะไรมากเนาะ ถ้าไม่ได้ผ่านคอร์ส interview ก็คือ คิดว่าสภาพน่าจะ ไม่น่ามาได้ถึงขนาดนี้หรอกครับ
อื ม
ก็คำถามส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกับในข้อสัมภาษณ์ครับแนะนำตัวข้อดีข้อเสียอยากไปไหนเพราะอะไร ก็ประมาณนี้ครับสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษนิดหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นภาษาไทยถามเรื่องเป้าหมายถามเรื่องอุปสรรค
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืมโอเคก่อนที่เราจะจากวันนี้ไปนะครับอยากให้อั่งเปาอะครับฝากอะไรบางอย่างถึงรุ่นน้องนิดหนึ่งที่ตอนเนี้ยอาจจะกำลังเตรียมตัวสอบทุนเล่าเรียนหลวงอยู่หรือทุนอะไรอื่นๆอยู่อย่างเงี้ยแต่รู้สึกกำลังท้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าอยากจะฝากอะไรรุ่นน้องบ้างอย่างเงี้ยครับ
โอเคก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับรุ่นน้องทุกคนนะครับที่ ตั้งใจจะสอบทุนเล่าเรียนหลวงหรือทุนกระทรวงวิทย์ทุนกระทรวงอื่นๆด้วยเหมือนกัน ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆขอให้น้องๆมีความพยายามมากๆนะครับอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอย พี่เชื่อในคำหนึ่งมากๆว่า ต่อให้เราจะเดินช้า แต่ถ้าหากเราเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนเนี่ยเราจะถึงเส้นชัยของเราแน่นอนครับผม ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีครับ
ครับและนอกจากกำลังใจจากรุ่นพี่อั่งเปานะฮะพี่เองพี่พัชนะฮะก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างน้องๆเหมือนกันและก็คุณครูคนอื่นจากภาษาอังกฤษออนดีมานด์เช่นกันนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วภาษาอังกฤษออนดีมานด์ก็มีนักเรียนคนอื่นเหมือนกันฮะที่รับทุนหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นทุนเล่าเรียนหลวงเองหรือว่าทุนกระทรวงต่างๆเองนะฮะก็จะเป็นใครก็เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย